ถึงใครจะว่าจะตอบไปแล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแคร์ใครด้วย
ไก่งามเพราะคนเป็นคนก็แต่งให้สวย และอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเอง
ถึงใครจะว่าเป็นคนอ่อนล้อก็ไม่ได้หนักใจน้องจึงอ่อนล้อก็เก่ง ต้องดัดจริตกันสักนิดแกเซ็งไง
จบการร้องเพลงก็มาขายของออนไลน์
อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์
ไลค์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 กดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์มาหน่อยนะ F ส่ง F เสีย สินค้าดีๆเข้ามาสิ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 
รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชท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 
วันนี้มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำร่วย ถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ วันนี้มีของมาแถมคือการหอมแก้มเป็นของชำร่วยเธอใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ มาวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีกัลยาณมิตรทั่วโลกเลยนะคะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่อยู่นะคะ หน้าเฟซวันนี้นะคะเนาะนะคะ วันนี้นะคะมาส่งการบ้านของแม่ครูสิตานะคะโค้ชสำอางได้เข้าไปในเพจของแม่ครูสิตาพรสวรรค์ปันเองได้นะคะ แล้วก็นะคะ ได้ไปเรียนรู้เนาะนะคะ แล้วก็ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ โค้ชสำอางก็นะคะ ขออนุญาตนะคะ รวบตึงเนาะนะคะ ส่งการบ้านนะคะ วันนี้นะคะชีพจรวันที่3นะคะเนาะนะคะ ถ้าใครที่กำลังเครียดอยู่นะคะ หรือหาทางออกไม่ได้นะคะ นะมาฟังทางนี้กันนะคะเนาะนะคะ ถ้าใครที่เครียดอยู่นะคะหรือหาทางออกไม่เจอนะคะข้อที่1เลยนะคะก็คือต้องเรียกนะคะสติตัวเองกลับมานะคะเรียกสตินะคะให้ เหตุการณ์สถานการณ์นะคะว่าเรานะคะกำลังทำอะไรอยู่หรือเราเป็นอะไรอยู่นะคะเรียกสติตัวเองนะคะขออนุญาตเปิดพัดลมเนาะนะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมันเป็นทุกข์ที่นะคะ มันเป็นทุกข์แท้หรือทุกข์เทียมเนาะมันสามารถแก้ไขได้ไหมนะคะเราก็มาดูกันนะคะแล้วก็ที่ข้อที่2นะคะหาวิธีดับทุกข์นะคะหาวิธีแก้ไขนะคะ แก้ไขนะคะสมมุตินะคะ เรานะรายได้นะคะที่ทำอยู่มันไม่พอใช้นะคะไม่พอค่าใช้จ่ายอะไรนะคะเราก็หางานเสริมนะคะหาอะไรก็ได้นะคะที่เสริมนะเพิ่มเติมนะคะ ที่รายได้ที่เราทำอยู่นะคะเราก็หาเสริมเพิ่มเติมเนาะนะคะแล้วก็ข้อที่3นะคะ ถ้าเครียดอยู่นะคะ เราก็นะคะเปลี่ยนอิริยาบถนะคะไปเดินก็ได้นะคะเดินชมนกชมไม้นะคะไปเที่ยวนะคะไปผ่อนคลายนะคะหรือจะนั่งสมาธิก็ได้เนาะนะคะ แล้วก็ข้อที่4นะคะ ขจัดนะคะเรื่องราวที่ลบๆทั้งปวงนะคะให้เอาทิ้งนะคะเนาะนะคะ มันจะเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับตัวเองนะคะถ้า เครียดอยู่หรือไม่มีทางออกนะคะก็ลองเอาไปทำดูได้เนาะนะคะอันนี้นะคะง่ายๆสบายๆเนาะนะคะทุกคนก็ทำได้นะคะและนะคะตัวนี้ก็จะเป็นชีพจรนะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตข้อที่3เนาะที่โค้ชสำอางพูดมานะคะชีพจรนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะชีวิตนะคะ กับ Day 4นะคะเนาะ นะคะจะเป็นนะคะ เกี่ยวกับนะคะใครที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครๆนะคะก็มีปัญหาเนาะนะคะ ไม่ว่านะคะจะเป็นใครๆนะคะ ทุกคนนะคะต่างมีปัญหานะคะแต่นะคะเรานะคะ รู้จัก ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะมันเป็นปัญหาแท้หรือปัญหาเทียมเนาะนะคะ และนะคะไม่ควรเอาปัญหาเนาะมาพัวพันมาอะไรมากมายเนาะนะคะบางคนนะคะปรึกษาแม่ครูนะคะ แม่ครูคะหนูจะทำยังไงดีนะคะสามีของหนูนะทิ้งหนูไปอะไรอย่างนี้เนาะนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะก็ถ้าเขาไม่อยากอยู่กับเราก็ปล่อยเขาไปนะคะ ถ้าเราไม่ สมมติถ้าเขาทิ้งเราเนาะนะคะ ถ้าเราไม่ดีพอนะคะ ก็ปล่อยเขาไปนะคะเนาะ ไปให้เขาเจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะและเรานะคะจงสถาปนานะคะตัวเราเองใหม่นะคะจงนะคะ แก้ไขนะคะตัวเรานะคะเราบกพร่องตรงไหนนะคะเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะนะคะ เชื่อค่ะว่านะคะถ้าใครที่เจอเหตุการณ์สถานการณ์มันเข้ามานะคะแล้วเราเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ สิ่งดีๆตามมาหาเราแน่นอนนะคะคุณจะได้ ไม่แน่ค่ะนะคะคุณนะคะโปรแกรมตัวเองนะคะคุณอาจจะได้นะคะเทพบุตรขี่ม้าขาวที่เขาดีกว่าคนที่เขาทิ้งเราไปก็ได้นะคะ หรือถ้าสมมุติเราทิ้งเขาไปนะคะ สมมุติเราคิดว่าเขาไม่ดีพอแหละนะคะทิ้งเขาไปนะคะ ก็ให้เขาไปเนาะนะคะมีความสุขเนาะนะคะเราก็นะคะ ประสบการณ์ชีวิตเราจะสอนให้เรารู้เลยค่ะว่าเราเนาะนะคะจะไปตรงไหนจะทำสิ่งไหนนะแต่เราไม่ต้องย่อท้อเนาะนะคะปัญหาทุกปัญหานะที่มันเกิดขึ้นนะคะมันสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างนะคะเนาะเราเป็นปุถุชนคนธรรมดาซึ่ง เรามีสมองอันอัจฉริยะอยู่แล้วนะคะเราสามารถแยกแยะออกอยู่แล้วนะคะว่าอันไหนเป็นทุกข์แท้ทุกข์เทียมนะคะเราสามารถแก้ได้ยังไงนะคะเนาะนะคะทุกคนมีปัญหาแหละแต่เราไม่ตอกย้ำปัญหานะคะเราเอาปัญหานะ มองข้ามแล้วก็ข้ามผ่านนะคะ เราไป สู่มันจะประสบผลสำเร็จง่ายๆสบายๆนะคะเพราะแม่ครูนะคะเป็นหลักฐานแล้วนะคะว่าถึงขนาดแม่ครูนะคะเป็นบุคคลที่ประสบผลสำเร็จแล้วแต่แม่ครูก็มีปัญหาเข้ามาเหมือนกันนะคะแต่แม่ครูก็พร้อมก้าวผ่านเนาะนะคะ เนาะ ใครที่เจอแม่ครูสิตานั้นโคตรโชคโคตรของโคตรของโคตรโชคดีแล้วนะคะโคตรสำอางว่านะคะเพราะอะไรนะคะใครเจอแม่ครูรวยรอดทุกคนนะคะ ถ้าคุณนะคะ เอาคำสอนของแม่ครูไปใช้นะคะ แม่ครูเป็นเจ้าหญิงแห่งกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคนเดียวนะคะที่สอนคลิปฟรีนะคะ เยอะที่สุดในโลกนะคะ คุณไป search ดูได้นะคะเริ่มตั้งแต่ มหากาพย์21 วันนะคะ90 วันขกจิตปรับใจนะคะมหากาพย์เลเวล2นะคะเดชคัมภีร์แก้กรรมนะคะเดชคัมภีร์เทวดานะคะเนาะนะคะ90 วันขกจิตปรับใจแล้วก็คลิปต่างๆคลิปฟรีนะคะหมื่นหลายพันหลายแสนคลิปนะคะที่แม่ครูสอนนะคะลูกศิษย์ลูกหาเอาไปทำนะคะ พลิกชีวิตได้ตั้งแต่นะคะมหากาพย์21 วันนะคะ ใครที่นะคะรวยอยู่แล้วนะคะแต่ไม่มีความสุขนะคะคุณมีความสุขได้นะคะ คุณไม่มีเงินนะคะคุณมีเงินได้ดังใจปรารถนานะคะ แต่เรียนรู้แล้วไม่ใช่นะคะนอนแค่สะดือดมนะคะคุณต้องเอาไปทำนะคะ ถ้ารอโชครอหวยรอวาสนานะคะมันก็จนเหมือนเดิมนะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองนะคะ ถ้าเราทำงานอยู่นะคะรายได้มันไม่พอกับรายจ่ายนะคะเราก็หารายได้เสริมนะคะ งานอะไรล่ะนะคะที่มันสามารถนะคะ นำพาเรานะคะไป สมมุติเราโปรแกรมตัวเองนะคะร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะคะคุณก็ต้องนะคะทำงานที่มันเหมาะกับรายได้ที่เราจะโปรแกรมนะคะร้อยล้านพันล้านนะคะ ถ้าคุณนะคะโอเคแหละคุณโปรแกรมนะคะทำไมมันใช้ไม่ได้นะคะก็คุณทำงานที่มันไม่รวยได้นี่ค่ะ มันจะรวยได้ยังไงใช่ไหมคะก็ไปดูค่ะบุคคลสำเร็จเขาทำยังไงนะคะอายุร้อยร้อยล้านนะคะหมั่นเข้าไปดูนะคะอายุร้อยร้อยล้านเขาทำยังไงแม่ครูสิตาทำอาชีพอะไรนะคะอาชีพออนไลน์ใช่ไหมคะ ออนไลน์อะไรก็ได้ค่ะนะคะไม่จำเป็นต้องมาทำนะคะธุรกิจที่ W ของเราก็ได้นะคะ ออนไลน์ขายอะไรล่ะนะคะคุณขายอะไรอยู่นะคะคุณก็ขายนำพาตัวเองนะคะ ขายออนไลน์ค่ะ ไม่ต้องอายค่ะอาชีพอะไรก็ดีหมดนะคะ อาชีพอะไรดีหมดนะคะแต่ก่อนโค้ชสำอางนะคะ ไม่เคยรู้ค่ะว่าอาชีพออนไลน์นะคะสามารถทำให้รวยได้ขนาดนี้นะคะ ถ้ารู้นะคะทำนานแล้วนะคะ ถ้ารู้นะคะจะนำพาตัวเอง เข้าสู่ธุรกิจออนไลน์นานแล้วนะคะแต่ตอนนี้เพิ่งรู้ก็ยังไม่สายค่ะเพราะว่ารวยได้นะคะ เงินมันหาได้แบบง่ายๆสบายๆเนาะนะคะ แต่การที่เรานะนำพาตัวเองนะคะทำธุรกิจต่างๆหรือนะคะสิ่งต่างๆนะคะคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจนะคะ คนรอบข้างนะคะอาจจะไม่เข้าใจหรือ แต่ก่อนนะคะที่แม่ครูเนาะจะรวยนะคะ แม่ครูก็เริ่มต้นจากไม่มีเนาะนะคะ แม่ครูก็นะคะร่าเริงเบิกบานและลิกละลีของแม่ครูนะคะและทำให้เพื่อนๆในกลุ่มนะคะถีบแม่ครูออกจากกลุ่มนะคะ เอ๊ะนะคะทำอะไรทำไมร่าเริงผิดปกตินะคะเอามันออกจากกลุ่มเลยนะคะ ครอบครัวของแม่ครูก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะแม่ครูก็บอกเราเป็นเพชรที่พร้อมจะเจรไนนะคะไม่มีใครนะคะ สนับสนุนนะคะแต่นะคะยังมีจักรวาลนะคะที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะจักรวาลที่คอยสนับสนุนเรานะคะจักรวาลคืออะไรนะคะถ้าคนที่มาใหม่ยังไม่รู้เนาะเข้าไป search ดูนะคะในคลิปนิวรอนเนาะนะคะ มันเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็นะคะ ภาพยนตร์ The Secret นะคะเนาะนะคะจะได้เข้าใจเพิ่มเติมนะคะจะได้รู้เนาะนะคะว่าพูดมามันไม่ได้มโนนะคะมัน ทุกๆคนนะคะที่เขาประสบผลสำเร็จนะคะเขาจะใช้แรงดึงดูดนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกันทั้งนั้นนะคะเนาะเราน่ะใช้อยู่แล้วนะคะแต่เรา จะชอบดึงดูดสิ่งลบๆนะคะเรื่องราวเน่าข่าวนอนนะคะสมมตินะคะใครที่ดูนะคะ คุณเคยนะไหมนะคะคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณพรพิชิตนะคะ คุณดูนะคะละครน้ำเน่านะคะ ข่าวเศรษฐกิจนะคะมันจะซึมเข้าไปในหัวสมองของคุณทันทีนะคะคุณจะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่ดีนะคะแต่คนที่เขารวยนะคะ นาทีนึงนะคะเงินเขาเข้านะคะหลายหมื่นหลายพันดอลลาร์นะคะ หลายล้านดอลลาร์นะคะนาทีนึงนะคะเงินเขาเข้านะคะจากที่คุณบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ แต่คนอื่นเขารวยอ้าวรวยเอานะคะ จากเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะคะ เนาะสวัสดีค่ะคุณอา สวัสดีค่ะเนาะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเลิกข้ออ้างทั้งปวงนะคะ รายได้ไม่พอนะคะหารายได้เสริมนะคะ รายได้ไม่พอหารายได้เสริมนะคะเริ่มจากตัวเรานะคะสมมุติเราโปรแกรมตัวเองอยู่นะคะร่าเริงเบิกบานและลินนี่หนึ่งคือหนึ่งของเรานะคะ ก็ไม่ต้องไปยุ่งที่ลูกของใครนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงที่ตัวใครนะคะ ถ้าผลลัพธ์ของเรานะคะทะแยงตาพอนะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงกับเราเองนะคะ ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องรอคอย ไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เปลี่ยนที่ตัวเรานะคะเนาะนะคะ เราอยู่ในเกรดไหนนะคะ เรานำพาตัวเราอยู่ในเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D นะคะ เรานะคะเป็นนักเรียนรู้พัฒนาและฝึกฝนตัวเองไหมนะคะ แม่ครูนะคะได้เปิดคลิปนะคะของนักกีฬานะคะเหรียญทองนะคะ นักกีฬาต่างประเทศยกน้ำหนักเนาะนะคะ เขานะคะมีการฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะ จากแต่ก่อนนะคะไม่ได้เหรียญนะคะ จนมาเป็นเหรียญเงิน เหรียญทองแดงแล้วก็เหรียญทองนะคะ จากการที่เขาฝึกฝนพัฒนาเรียนรู้และก็ลงมือทำนะคะ เขามีใจนะคะ เอาใจแนบนะคะ ใจแนบกับ คนที่เรารักนะคะเนาะจะทำอะไรนะคะ เราก็ต้องตั้งเป้าหมายแล้วก็เอาใจแนบนะคะกับนะคะ บุคคลที่เรารักเนาะนะคะ ใครจะทำอะไรได้ดีอะไรนะคะ เราจงชื่นชมแล้วก็ยินดีกับเขานะคะ และเราจงชื่นชมตัวเราเองด้วยนะคะ ว่าฉันนี่นะโคตรเก่งนะ ฉันโคตรเก่งนะ ฉันเจ๋งนะ โคตรสำอางนะ เก่งนะ โคตรสำอางเจ๋งนะ เธอเก่งนะสำอางนะ เธอเก่งขึ้นทุกวันนะ แต่ก่อนเธอเป็นคนอารมณ์เสียนะคะ อารมณ์ไม่ดีเลยนะคะ เธอปรับปรุงตัวเองได้นะคะ เธอสุดยอดมากเลยสำอางเนาะนะคะ เธอเก่งขึ้นทุกวันนะ ไม่มีใครชื่นชมตัวเองนะคะ ก็ชื่นชมตัวเราเองนี่เลยค่ะเนาะ ร่าเริงเบิกบานและดีเลยนี้ในด้านดีของเราไดโวนะคะ ใครได้อะไรมาไดโวนะอู้ไดโวนะ ยินดีด้วยนะไดโวคือยินดีนะคะ ยินดีกับเขาด้วยหัวใจนะคะ เนี่ยฉันจะเป็นแบบนี้ฉันจะเอาแบบนี้ ฉันซื้อฉันซื้อฉันเอาฉันเอานะคะนะแม่ครูสอนนะคะ ฉันเอานะคะ ฉันจะเป็นแบบนี้นะ ฉันจะเอาแบบนี้นะคะ เรานะคะ จงเป็นนักยินดีที่ยอดเยี่ยมนะคะ และก็จงสร้างคุณค่าในตัวเองนะคะ รักตัวเองบอกรักตัวเองนะคะ รักตัวเองค่ะ ใครจะจากไปนะคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะคะ ใครจะจากไปนะคะ สมมติเรามีลูกทักลูกทีมหรืออะไรอยู่นะคะ หรือคนรักก็ช่างเนาะนะคะ ถ้าเขาจากไปก็จงยินดีกับเขานะคะ แล้วก็จงสร้างชีวิตใหม่ของเรานะคะ เพราะว่าการเกิดแก่เจ็บตายหรือการบอกลาจากลา มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เราไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจอะไรให้มันมากนะคะ เราจงลุกขึ้นมานะคะ ปรับปรุงรักตัวเองนะคะ สร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ ใครไม่เห็นเราเห็นเองเนาะนะคะ ใครไม่เห็นนะคะพ่อจักรวาลนะคะเห็นนะคะ เรายังโชคดีนะคะ ที่เรายังมีแม่ครูสิตานะคะ สอนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดของเรานะคะ แต่ก่อนแม่ครูไม่มีใครนะคะ แม่ครูไม่มีใครนะคะ เรายังมีพี่เลี้ยงที่ยังเป็นแม่ครูสิตานะคะ โคตรสำอางโคตรโชคดีเลยนะคะ ที่ได้เจอแม่ครูสิตานะคะ ได้มีพี่เลี้ยงที่ดีนะคะ ได้นำพาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กนะคะ สนามแม่เหล็กคืออะไรสนามแม่เหล็กคือการเรียนรู้นั่นแหละค่ะ สนามแม่เหล็กนะคะถ้าเราไม่ออกจากสนามแม่เหล็กค่ะในวันหนึ่งนะคะเราจะเป็นคนร่ำรวยและมั่งคั่งในทุกๆด้านค่ะ ถ้าเราไม่นำตัวเองนะคะออกจากสนามแม่เหล็กนะคะ ใครจะเป็นอะไรเราไม่รู้นะคะใครจะเป็นอะไรเราไม่สนใจนะคะเราอยู่ในลูกของเรานะคะ ใครจะชื่นชมเราไม่ชื่นชมเราเราไม่เป็นไรนะคะใครจะเห็นดีเห็นงามไหมนะคะใครจะ อีนี่เป็นอะไรนะไม่เป็นไรค่ะเนาะเราจงชื่นชมตัวเองนะคะเราเปลี่ยนที่ตัวเราเองนะคะเรามีความสุขในลูกของเรานะคะแล้วก็แผ่นะคะสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างนะคะ เพราะนะคะ เราเจอแม่ครูสิตาเราโคตรโคตรโคตรโชคดีนะคะเพราะแม่ครูสิตานะคะเป็นคลื่นแห่งความสุขนะคะคลื่นแห่งวิวคลื่นทุกๆนะคะความสุขนะคะและเงินทองนะคะ แม่ครูนะคะสามารถสอนให้เราดึงดูดได้นะคะ เอาอีนี้มันบ้าหรือเปล่าไม่ได้บ้านะคะเพราะคนที่เขานะคะเรียนรู้และลงมือทำจริงๆนะคะคุณไปส่องดูได้ค่ะในหน้าเฟซของนะคะ ในหน้าเพจในหน้าเฟซนะคะของลูกศิษย์ของแม่ครูสิตานะคะแม่ครูสิตารวยรอดนะคะจากติดลบ10ล้านมีเงินติดตัว20บาทนะคะ แม่ครูนะคะนำพาธุรกิจสู่100 ล้านนะคะภายใน7เดือนนะคะตอนนี้จะเข้าปีที่4แล้วนะคะคุณคิดว่าแม่ครูมีเงินเยอะไหมแต่แม่ครูไม่ได้รวยรอดคนเดียวนะคะถ้ารวยรอดคนเดียวคือการที่ฟลุกนะคะ แต่ลูกศิษย์ลูกหานะคะคุณรู้ไหมประเทศกัมพูเนียนะคะ เขารวยจากคลิปมหากาพย์21วันของแม่ครูสิตาคุณเชื่อไหมคะ เขาเอาไปแปลซับนะคะซับไบเออร์เป็นภาษาของเขานะคะ คนลุกเลยค่ะนะคะเขาร่ำรวยได้จากแค่นะคะการดูคลิปมหากาพย์20วันของแม่ครูสิตาแล้วเขาเอาไปปรับใช้ในชีวิตของเขา เอาไปปรับใช้ในธุรกิจของเขานะคะบางคนมีธุรกิจหลายร้อยล้านนะคะ จากการดูคลิปมหากาพย์21วันของแม่ครูสิตานะคะคลิปมหากาพย์21วันคืออะไรนะคะมันเป็นการโขกจิตปรับใจของเรานั่นแหละค่ะ เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดใหม่นะคะคุณเคยคิดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะมันเป็นไปได้หมดค่ะถ้าเราจงใจสร้างมันนะคะ ถามว่านะคะในวันที่แม่ครูสิตาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะมีอุปสรรคมีปัญหาไหมก็มีค่ะแต่แม่ครูก็สามารถก้าวผ่านมันได้นะคะ เราพร้อมไหมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเราพร้อมไหมที่ชีพจรชีวิตของเรานะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ เราโชคดีแค่ไหนที่นะคะเรายังมีลมหายใจอยู่นะคะ เรานะคะการศึกษาการเรียนรู้ลงมือทำเราต้องตั้งใจนะคะถ้าเราจะเปลี่ยนชีวิตนะคะ มีปัญหาอะไรนะคะโดดกระโดดเด้าเก้าชันใส่เลยนะคะ มีแค่นี้แหละปัญหานะจิ๊บจิ๊บนะกูเอาอยู่ว่ะสำอางเอาอยู่นะ สำอางเอาอยู่ค่ะปัญหาแค่นี้นะจิ๊บจิ๊บนะ ธุลีดินแหละนะฉันเอาอยู่นะฉันเอาอยู่ฉันรู้ว่ามันฉันเอาอยู่นะคะกระโดดเด้าใส่เลยนะคะ กระโดดเด้า9ชั้นนะคะเจอปัญหาอะไรไม่เป็นไรค่ะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะถ้าเราก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะคะ ของขวัญชิ้นใหญ่มารอเราอยู่แล้วนะคะเราจงรับเอานะคะ นะ และนะคะ ปัญหามันมีทางออกเสมอนะคะไม่ต้องคิดนะคะบางคนนะคะดูคลิปนี้อยู่อยากให้นะคะ มีความคิดที่มันก้าวข้ามผ่านนะคะสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนาะนะคะ บางคนนะคะ เหมือนที่แม่ครูสิตาบอกนะคะแม่ครูนะคะ เกือบจะฆ่าตัวตายนะคะแม่ครูอยากถอดจิตตัวเองนะคะไปกราบขอบคุณตัวเองหลายล้านครั้งนะคะที่ไม่จบชีวิตตัวเองไม่จบชีวิตลูกนะคะ เพราะการที่กล้าเผชิญปัญหานะคะ บางคนนะคะอาจจะจบชีวิตไปแล้วก็ได้นะคะฆ่าลูกฆ่าตัวเองนะคะเกิดจากการขาดสติของเรานั่นเองนะคะ ปัญหามันมีทางออกเสมอเนาะเราไม่ต้องนะคะจบ ชีวิตของเรานะคะเพราะคุณไม่รู้หรอกถ้าคุณตายไปนะคะคนข้างหลังเขาจะเป็นยังไงนะคะคุณสร้างปัญหาให้เขาไหมนะคะยิ่งจะเป็นปัญหาที่รุมเรานะคะเราควรก้าวผ่านมันได้แล้วค่ะ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกนั่นแหละเหมือนที่โค้ชสมาพูดเนาะนะคะใครเจออะไรอยู่นะคะกระโดดเด้าใส่เลยนะคะกระโดดเด้า9ชั้นอ่ะอุ้ย ปัญหาเหรอจิ๊บจิ๊บแค่นี้ฉันเอาอยู่ฉันเอาอยู่มาเหรอมานะ เนี่ยกูเนี่ยคือของจริงนะกูเอาอยู่นะกูเอาอยู่นะนะคะ และ เอาอยู่แล้วก็นะคะ จงทำมาหากินด้วยนะคะเนาะ ไม่ใช่ว่านอนแค่สะดือดมนอนรอวาสนาอยู่ก็ไม่ได้นะคะ และนะคะขนาดพระพุทธเจ้านะคะยังสอนให้เราทำมาหากินนะคะยังสอนให้เราเนาะนะคะ คือนะคะทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีแล้วก็รู้จักทำมาหากินทั้งหมดนั่นแหละค่ะแต่เรานะคะปุถุชนคนธรรมดาของเรานี่เลยค่ะนะคะแยกศาสนานะคะแยกเชื้อชาติแยกศาสนานะคะแต่ที่จริงนะคะ ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะคะ และทำมาหากินและนะคะอย่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะไม่กล่าวโทษไม่อะไรนะคะและวันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เคยกล่าวโทษใครนะคะที่นะคะ โอเคละนะคะอดีตชาติเขาเคยทำไม่ดีกับคุณนะคะ วันนี้นะคะ คุณนะคะหรือโค้ชสำอางเองนะคะขอนะคะ ว่ากายวาจาใจทั้งหมดนะคะเนาะขอนะคะยุตินะคะ เรื่องราวที่มันไม่ดีนะคะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ โค้ชสำอางนะคะ คือให้อภัยนะคะ กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมานะคะ หรือถ้าโค้ชสำอางไปทำอะไรให้ใครเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ โค้ชสำอางก็ต้องขอนะคะ ขออโหสิกรรมมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะเนาะนะคะ ให้มันจบนะคะ ในวินาทีนี้นะคะ ถ้าโค้ชสำอางเคยทำไม่ดีกับใครนะคะ หรือนะคะ เคยพูดอะไรนะคะ ที่มันนะคะ กระทบกระเทือนจิตใจของใครนะคะ โค้ชสำอางนะคะ ขอนะคะ อภัยทานเนาะ ขอนะคะ ขอนะคะ ขอยุตินะคะ เรื่องราวที่มันไม่ดีนะคะ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะ หรือถ้านะคะ ใครทำอะไรให้โค้ชสำอางนะคะ เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ ตั้งแต่อดีตชาติหรือว่านะคะ ปัจจุบันชาติหรือนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ โค้ชสำอางนะคะ ก็นะคะ อภัยให้นะคะ ขอยุตินะคะ เพราะการอภัยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ และนะคะ ถ้าเราอภัยได้นะคะ เราจะพร้อมเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ โค้ชสำอางอยากให้ทุกคนนะคะ อภัยนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ อภัยนะคะ ไม่ใช่ว่านะคะ เราไปผูกใจเจ็บเนาะนะคะ ก็ปล่อยนะคะ เรื่องราวที่ดีก็ปล่อยไปนะคะ เรานะคะ เราเป็นคนดีนะคะ เราจงทำดีต่อไปนะคะ เรามีความสุขนะคะ ในทุกๆวันที่เราทำนะคะ โค้ชสำอางเชื่อค่ะว่าสิ่งดีๆตามมาหาแน่นอนนะคะ เพราะโค้ชสำอางได้มันมาแล้วนะคะ โค้ชสำอางก็เลยอยากออกมาแบ่งต่อนะคะ ส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนนะคะ เฮ้ยมันได้อะไรนะคะ บางคนบอกเฮ้ยมันได้อะไร แน่ๆล่ะค่ะ ก็คือความสุขในครอบครัวนะคะ ความสุขที่บางคนนะคะไขว่คว้าหาไม่เจอนะคะ Peace of mind ค่ะ ความสุขทางใจนะคะ โค้ชสำอางได้มันมาแล้ว แล้วก็ตื้นตันนะคะ ในทุกๆวันที่ออกมาแบ่งปันนะคะ คุณเชื่อไหมนะคะ โค้ชสำอางก็ดึงดูดเงินได้มากมายมหาศาลนะคะ จากการที่โค้ชสำอางนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนี่แหละค่ะ อยู่ในลูกของตัวเองยืนหนึ่งขึ้นหนึ่งนะคะ มันตื้นตันนะคะ ไม่รู้จะบอกยังไงนะคะเนาะ วันนี้ก็นะคะเนาะอยากออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ ชีพจรการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเรานะคะ ต้องนะคะ อนุญาตตัวเองนะคะ ที่จะเปลี่ยนและพร้อมนะคะ ไปต่อนะคะ เรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็ไปต่อไปต่อค่ะ ได้อีกได้อีกเนาะ ถ้าเจอปัญหาอะไรนะคะ จงก้าวข้ามผ่านมันไปนะคะ เพราะเรานะคะ คือคนที่โคตรของโคตรของโคตรโชคดีในทุกๆวันนะคะ เราเนี่ยค่ะโคตรโชคดีโชคดีสุดๆนะคะ ที่เรายังมีลมหายใจเนาะนะคะ เราจงไปต่อไปต่อและไปต่อนะคะ เพราะในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ หลายคนนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะไม่มีโอกาสแก้ตัวนะคะ อาจจะตายไปแล้วนะคะ เราจงใช้ลมหายใจของเรานะ ทุกวินาทีให้มีค่านะคะทำเหมือนทุกวันนะคะ ให้เป็นวันสุดท้ายของเรานะคะ แล้วเราจะทำสิ่งดีๆเองนะคะ เพราะเรากำหนดวันตายของเราไม่ได้ทุกคนนะคะ ใครก็ต้องตายนะคะ คุณจะรวยจะรวยล้นฟ้าแค่ไหนนะคะ คุณก็ต้องตายอยู่ดีนะคะ ไม่มีใครหลีกหนีได้นะคะ ไม่มีใครซื้อเวลาได้ โอเคแหละคุณมีเงินมากมายมหาศาล คุณซื้อเวลามาได้ไหมคะ คุณก็ซื้อไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเราจงทำนะคะ ทุกวินาทีให้มีค่านะคะ มีความสุขนะคะร่าเริงของเรานะคะ ใครจะเป็นยังไงไม่สน ใครจะเป็นยังไงไม่รู้นะคะ เราจงอยู่ในลูกของเรานะคะ และทำงานที่มันนะคะเสริมกับรายได้นะคะ ใครทำงานประจำอยู่ก็หารายได้เสริมเนาะ ไม่ต้องมีข้ออ้างนะคะ ว่าเออเงินฉันไม่พอใช้นะ ฉันอยากมีเงินเก็บร้อยล้านพันล้าน แต่คุณ โอเคแหละถ้าคุณนะคะ มีความสุขอยู่แล้วนะคะ คุณนะคะ พอกับรายได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเนาะนะคะ คุณสำอางก็ไม่ว่า แต่ถ้าวันหนึ่งนะคะ คุณอยากนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองอยากมีชีวิตนะคะที่ดีนะคะ คุณก็ต้องหานะสิ่งที่มันมาเสริมเติมแต่งกันเนาะนะคะนะพร้อมไปต่อไปต่อและไปต่อค่ะนะคะโค้ชสำอางก็นะคะ ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับกัลยาณมิตรทุกคนนะชีพจรชีวิตของทุกคนนะคะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเนาะนะคะทำวันนี้ให้เป็นวันสุดท้ายของเราแล้วทุกๆอย่างจะดีนะคะเนาะใครเจอโค้ชสำอางก็โคตรของโคตรของโคตรโชคดีนะคะ มีความสุขในทุกๆวันเนาะนะคะบ๊ายบายไปก่อนค่ะคุณพรพิชิตไปก่อนนะ love love ค่ะ คุณอากามไปก่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ love love